Try Thai.
ครับศาสนาพุทธนะครับก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์มาตั้งแต่อดีตนะครับก่อนจะมีพุทธเกิดขึ้นนะฮะสรรพวิชาต่างๆก็จะต้องเรียน กับฤาษีกับนักบวชในศาสนาพราหมณ์นะครับเพราะฉะนั้น หลักธรรมต่างๆนะครับก็มีความเชื่อมโยงสอดคล้องกัน อีกหนึ่งก็คือหลังจากที่ศาสนาพุทธเนี่ยกำเนิดเกิดขึ้นแล้วนะครับก็มี พราหมณ์เนี่ยเข้ามาบวชเยอะหลังจากนั้นเนี่ยพราหมณ์ก็ได้นำพิธีกรรม รูปแบบต่างๆเข้ามาอยู่ในศาสนาพุทธสมัยก่อนเนี่ยบ้านเราเป็น ลัทธินับถือผีนะครับผีบรรพบุรุษผีเจ้าป่าเจ้าเขาต่างๆนะครับพอมีศาสนาพุทธเข้ามาก็เราก็ได้บวกความเชื่อลัทธิการนับถือผีเข้ามาอยู่ในศาสนาพุทธด้วย อย่างการสร้างตั้งศาลพระพรหมอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ไม่ได้มีอยู่ในพุทธเดิมแต่มันมามีพัฒนาการขึ้นมา ทำให้ศาสนาพุทธนั้นมีวิวัฒนาการมีรูปแบบที่เป็นของคนไทยขึ้นมาอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า เอ๊ะพุทธแท้เป็นยังไงตอนนี้เราไม่สามารถจะไปมองออกได้หรอกครับเพราะว่าพุทธเนี่ยเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิต ของชนพื้นถิ่นใดๆเราก็จะมีรูปแบบ ของชนพื้นถิ่นนั้นๆนะครับเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาอย่างถ้าเราจะเห็นพุทธในจีนนะครับการ นุ่งห่มจีวรก็จะไม่เหมือนพุทธของเรานะฮะพุทธในญี่ปุ่นเองก็จะมีรูปแบบของเขา โดยพุทธของเราเนี่ยเราก็จะมองว่าเราก็จะมีรูปแบบที่มีความใกล้เคียงกับพุทธแท้ๆมากที่สุดแล้วนะครับในความเป็นเถรวาทในการนุ่งห่มจีวรต่างๆเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะรู้ว่าพุทธแท้เป็นยังไงอันนี้เราก็จะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติและศึกษาแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย รูปแบบที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นพุทธในแบบไทยนะครับ